สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM 6600 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061 587 8999 หรือ Line @bherb99
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ทีมข่าวบ้านทีวีช่อง 73 ศูนย์ข่าวภาคใต้นะคะได้เดินทางไปพร้อมผู้ใหญ่วิชิตชูลีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 ตำบลพ่วงพรหมครอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะวันนี้ก็ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศโครงการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นนะคะเกี่ยวกับวันจบปีจบเดือนประจำปี 2568 ณ สำนักสงฆ์พรหมรังสิตหมู่ที่ 6 ตำบลพ่วงพรหมครอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก่อนอื่นดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปรับชมช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสารได้หลายๆช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นกล่องรับสัญญาณดาวเทียมจานพิษไอช่อง 73 ช่อง 113 นะคะทาง YouTube ไปพิมพ์ว่าบก.พรชัยสังดวงยาง Channel ทางเพจได้พิมพ์ว่าเพจบก.พรชัยสังดวงยาง Channel เช่นกันค่ะ วันนี้วันที่ 27 เมษายน 2568 นะคะช่วงเช้าก็ได้มีพุทธบริษัทได้เดินทางนำปิ่นโตมาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์นะคะก็ได้มีผู้นำท้องที่พร้อมไปด้วยผู้ใหญ่วิชิตชูลีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 และก็สจวัชรินทร์สุขใสสจบอยเขต 2 อำเภอเคียนซานะคะร่วมด้วยผู้นำท้องถิ่นชาวบ้านมาร่วมทำบุญส่งน้ำพระรดน้ำขอพรผู้สูงอายุนะคะภายในงานในวันนี้ก็จะมีการละเล่นต่างๆเช่นการละเล่นแข่งขันสบ้าการแข่งขันยิงหนังสติ๊กนะคะมีเสียงดวงนาวาพาโชคนะคะมีการรำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีการแสดงมโนราลูกเพชรธรรมรัตน์รำถวายหลวงพ่อพอนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ผู้ใหญ่วิชิตชูลีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 ตำบลพ่วงพรหมกรนะคะแล้วก็สจวัชรินทร์สุขใสสจบอยเขต 2 อำเภอเคียนซากันนะคะเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายวิจิตรชูลีนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1ตำบลผวมมงคลครับ วันนี้ก็ ยินดีด้วยครับที่ได้มารวมกับหมู่ที่ 6บ้านพรหมหนองทิศนะครับ ซึ่งวันนี้ ขึ้นเดือน 6เดือน 6ขึ้น 1 ค่ำครับ ถือว่าวันจบปีจบเดือน ทางหมู่บ้านนี้ก็ได้จัดอ่านอาบน้ำหลวงพ่อ ซึ่งได้สืบหน่วงกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ต่อไปก็ผมจะ ดูแลพัฒนาในจุดนี้ให้ดีกว่านี้ครับสิ่งที่ คาดไม่ได้ครับคือข้อขอบคุณท่านโทษนะครับโทษจ้ามันเอา คือได้ส่งของจำรวยมาครับผู้สูงอายุครับผมครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวอยากจะถามผู้ใหญ่นิดนึงนะคะผู้ใหญ่อยากจะพูดอะไรถึงเยาวชนรุ่นหลังที่ว่าสืบสานประเพณีต่อไปให้รุ่นลูกรุ่นหลานไปหลายๆรุ่นได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมประเพณีค่ะ
อ๋อครับเทคนิคคือเป็นเทคนิคสำคัญนะครับ ก็อยากให้ลูกหลานรุ่นหลังๆนะครับ ได้สืบเนื่องวัฒนธรรมในจุดนี้ต่อไปกับผม ครับผมครับสวัสดี
ครับกราบสวัสดีครับกับผม นายวัชรินทร์สุขใสสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอเคียนซาเขต2นะครับวันนี้ก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมงานประจำปีจบปีจบเดือนนะครับ ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ บ้านพรหมรังสิตหมู่ที่ 6 ตำบลพ่วงพรหมคอนภาย ใต้การนำ โดยนายสุทธิชัยกุลผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลพ่วงพรหมคอนนะครับและคณะ กรรมการหมู่บ้าน แล้วก็ต้อง ขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลพ่วงพรหมคอนภายใต้การนำของนายดีวัฒน์แก้วประกอบนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพ่วงพรหมคอนที่ได้เห็นความสำคัญในการจัดงานประเพณีครั้งนี้และก็ได้ สนับสนุนเงินงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลมาจำนวนหนึ่งนะครับจึงตั้งเป็นประจำทุกปีและก็มีสมาชิกสภาตลอดประธานสภานะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมอนุโมทนาบุญในงานในครั้งนี้กันมากหน้าหลายตานะครับและก็ต้องขอขอบคุณ ทางโรงทาน และก็คณะจรบนะครับ แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องที่ไม่ได้เอ่ยนามทั่วถึงนะครับ ก็ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับด้วยใจจริงที่ได้ร่วมกันสนับสนุนผลักดันให้งานในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ กับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ค่ะตอนนี้ดิฉันยืนอยู่กับท่านผู้ใหญ่สุทธิชัยกุลนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลพ่วงพรหมคอนอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับก็พอดีทางหมู่บ้านหมู่ที่ 6 บ้านพรหมรังสิตนะครับตำบลพ่วงมงคลก็จะมี ประเพณีนะครับจบปีจบเดือนนะครับทุกปีนะครับทุกปีในภาพของตำบลพ่วงมงคลจะมีที่นี่ที่เดียวนะครับที่หมู่ที่ 6 บ้านพรหมรังสิตนะครับก็ในการจัดครั้งนี้นะครับก็มีงบประมาณนะครับ จากอบตนะครับสนับสนุนมา 100,000 บาทนะครับแต่ก็ คงจะไม่พอนะครับก็มีชาวบ้านนะครับก็ช่วยกันนะครับก็ในส่วนนี้นะครับก็ เพื่อรักษานะครับประเพณีวัฒนธรรมนะครับของชาวใต้เอาไว้นะครับครับผม
ค่ะอยากจะถามผู้ใหญ่สักนิดนะคะว่าการละเล่นต่างๆอย่างเช่นภายในวัดไม่ว่าจะเป็นนาวาพาโชคหรือว่าการแข่งขันกีฬาซาบ้านี้เงินสมทบส่วนนี้จะเป็นในช่วยเรื่องใดเกี่ยวกับสำนักสงฆ์นะคะ
อ๋อสำหรับการนาวาพาโชคนะครับนาวาพาโชคแล้วก็มีสบ้าแล้วก็ยิงหนังสติ๊กนะครับก็เป็น ภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ ก็สำหรับรายได้นะครับ รายได้ก็เอามาบูรณะนะครับสำหรับ สำนักสงฆ์บ้านพรหมรังสิตแห่งนี้นะครับ ส่วนรายได้
ทุกๆปีที่จัดงานที่นี่มีคนได้เดินมาเยอะไหมคะมาชมนิทรรศการหรือว่าการละเล่นประเพณีต่างๆ ที่วัดแห่งนี้ค่ะ
ครับมาเยอะนะครับ มาเยอะทั้งตำบลนะครับตำบลใกล้เคียงด้วยมาก็มาเที่ยวกันเยอะนะครับ เพราะประเพณีนะครับประเพณีของตำบลนะครับ ก็ ตำบลพ่วงก็ตามที่บอกนะครับ ก็จะมีอยู่จบปีจบเดือนนะครับ ก็มีตำบลพ่วงคมคอนนะครับสำนักสงฆ์บ้านพรหมสิทธิ์หมู่ที่6นะครับ แล้วก็จะมีอีกแห่งหนึ่งนะครับสำหรับอำเภอเคียนซาก็คือที่ วัดอรัญคามวารีนะครับ ในการจัดจบปีจบเดือนนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
วันนี้ก็ได้มีผู้ใหญ่สุทธิชัยกุลนะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลพ่วงพรหมคอนนะคะ ท่านก็ได้ยินดีต้อนรับพุทธบริษัทที่เดินทางมาร่วมทำบุญในวันนี้นะคะ วันจบปีจบเดือนคือวันสิ้นเดือน 5 เริ่มขึ้นเดือน 6 คือวันแรม 15 ค่ำเดือน 5 นะคะ แล้วก็เป็นวันขึ้น 1 ค่ำของเดือนที่ 6 นะคะ ค่ะนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดวันนี้เกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมของภาคใต้นะคะ ดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าวโดยบกพรชัยสังดวงยางหัวหน้าทีมข่าวบ้านทีวีช่อง 73 ศูนย์ข่าวภาคใต้สกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวรายงาน
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM6600 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061 587 8999 หรือ Line @bherb99.